ตามวลเราต่อยบักลิ้นฟ้าให้งัว คุณนางเพิ่นก็มารอ คุณทองคำก็สิมารอ ปล่อยลิ้นฟ้าลงมาให้เพิ่นกิน ปล่อยลงมามื้อละสามสี่หน่วยแล้วก็มาหักให้เพิ่นกิน กินได้ สุรุ่น งัวน้อยงัวใหญ่ งัวแม่ลูกอ่อนงัวท้อง ตามวลเราให้กินหมด กินได้หมด คุณนางเพิ่นก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อน คุณทองคำกำลังกินอยู่เพิ่นก็เป็นงัวท้องเจ็ดเดือนแล้ว กิน กินสุรุ่น งัวน้อยก็กินงัวใหญ่ก็กิน คุณมอน งัวแม่ลูกอ่อนน่ะคุณก่อนคำเพิ่นก็กำลังสิกินนมแม่ เพิ่นก็ออกมากิน เห็นจับไม้แส่สิปล่อยบักลิ้นฟ้านี่สิพากันมารออยู่ใต้ต้นบักลิ้นฟ้าแล้ว แต่ว่าปีนี้ลิ้นฟ้าบ่ค่อยดกปานใดแต่ว่าก็พอมีให้เพิ่นกินอยู่ มื้อละสองสามหน่วยแล้วก็เว้นระยะไปพอลิ้นฟ้าใหญ่ก็มาต่อยใหม่ มื้อนี้ก็ต่อยลงสามหน่วยเอา คุณหมอนก็อยากกินนำหมู่ คุณก่อนคำก็อยากกินนมแม่